ในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่หน้าหมู่บ้านเดอะปาล์มริมถนนสุขุมวิทเส้นทางขาเข้าสัตหีบตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีสืบเนื่องมาจากว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนส่งสินค้าได้เกิดเสียหลักพุ่งชนท้ายรถเก๋งที่จอดอยู่ริมถนนก่อนที่รถขนส่งสินค้านั้นจะทับตะแคงทับรถเก๋งจนทำให้ทั้งคู่นั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักในเบื้องต้นได้รับรายงานว่าไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายหรือประสบเคราะห์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็นับเป็นความโชคดีแต่รถนั้นได้เกิดความเสียหายอย่างหนักซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ารถกระบะโตโยต้าวีโก้สีขาวซึ่งเป็นรถบรรทุกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งนั้นได้เกิดยางหลังขวาเกิดหลุดออกจากตัวรถโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งสาเหตุนั้นจะเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางเจ้าของรถที่นั่งอยู่ริมขอบฟุตบาทกันนะครับว่าเพราะเหตุใดทำให้ล้อรถนั้นหลุดออกมาจนเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้นะครับส่วนรถเก๋งเป็นรถเก๋ง Honda City สีดำนะครับหมายเลขทะเบียนผมจะขึ้นให้ท่านได้เห็นไว้ที่หน้าจอ ว่าเป็นรถหมายเลขทะเบียนอะไรก็ได้จอดรถอยู่ริมถนนและก็ถูกชนก่อนจะถูกทับทำให้ บริเวณกระจกหน้ารถและตัวรถนั้นได้รับความเสียหายเกือบทั้งคันเลยทีเดียวถือว่าเสียหายหนักอย่างมากแต่ก็โชคดีนะครับที่รถทั้งสองคันนั้นมีประกันซึ่งในตอนนี้ก็ได้โทรแจ้งทางประกันให้เข้ามาดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นับเป็นความโชคดีอีกครั้งหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้แหละนะครับส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นได้เช่นไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับเจ้าของรถกระบะซึ่งเป็นรถคันก่อเหตุและรถเก๋งที่จอดอยู่ริมถนน ว่าสาเหตุใดเขาถึงรอดมาได้รวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางเจ้าของรถกระบะ คันก่อเหตุกันก่อนนะครับว่าเพราะเหตุใดจึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนทำให้รถนั้นได้รับความเสียหาย ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุได้ไหมครับ ลูกพี่
ก็
มันเกิดยังไงครับ
วิ่งมาปกติอะพี่
มาตามทางอะนะ
อ่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้น
แล้วผมก็ได้ยินเสียงดังตึ้มพอ ดังตึ้มแล้วผมก็ใช่ผมก็ดึงรถ
เสียงดังระเบิดใช่ไหม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันดึงไม่อยู่แล้วพี่
คือรถเสียหลักแล้วแล้วก็มาอยู่ในสภาพนี้เนาะเอาร้อยเวรมาละคุยร้อยเวรหน่อย พี่ครับพี่เป็นเจ้าของรถคันเก๋งเหรอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นเหรอพี่ไม่ทันได้รู้อะไรก็คือพี่อยู่ในเซเว่น
พี่จอดรถไว้ตรงไหนครับ
จอดรถตรงนี้นี่
จอดไว้ริมถนนเลยเนาะ
นี่ของพี่มันไม่ได้ขาวแดงนี่ใช่ไหมจอดได้จอดตรงนี้แล้วก็เข้าไปเซเว่น
ครับ ครับ ครับ
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงรถเบรกแล้วก็ได้ยินเสียง ตึ้งอ่ะ
ดังไหมครับ
ดังดังน่าจะเป็นล้อรถเขาพอเห็นแล้วสักพักก็เห็นรถกำลังพุ่งชนรถตัวเองเนี่ยค่ะ
ครับ ตอนนั้นเห็นรถเต็งอยู่ในสภาพนั้นเป็นไงบ้างครับพี่
ช็อกเลยอย่าถาม
ครับ
แล้วก็เห็นสภาพี
ม ประกันใช่ไหมมีครับพี่ไม่ได้เป็นไรเนาะตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในรถนะครับ
อยู่ในเซเว่นไม่มีใครอยู่ในรถค่ะมาด้วยกัน3คน
ครับ ครับเอามากัน3คนเลยครับครับ พี่ครับตอนเกิดเหตุตอนนั้นพี่ขับรถมาเห็นเป็นไงครับ
ไฟแดงเห็นว่ารถตามตูดเข้ามาอยู่ไงตอนนี้เห็นล้อเขาหลุด
ล้อรถคันไหนครับ
ล้อหลังขวา
ล้อรถคันไหนครับ
ล้อรถตู้ทึบไง
ตู้ทึบระหลุดเหรอครับ
ใช่เขาหลุดพอล้อหลุดพี่ก็เลยตีออกขวาเลย
ครับ
ไม่งั้นเพราะว่าพอเห็นเขาเสียหลักเข้ามาพี่ก็นึกใจไม่ดีเลยว่าตายแล้วมัน หัวใจนี่ยังใจหายอยู่เลยเนี่ย
แล้วตอนล้อหลุดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เขาเสียหลักนะเขาก็เลยเข้ามาเลยพอล้อ
เข้ามา
เฉเข้ามานี่เลยพอล้อรถเขาหลุด
แล้วรถเก๋งคันนี้ครับ
รถเก๋งคันนี้ก็จอดอยู่พี่เห็นไม่มีรถแต่ว่าไม่เห็นรถเนี่ยบังอยู่รถเก๋งเขาบอกเขาจอดซื้อของเซเว่นอยู่
อ๋อก็คือชนตูดแล้วก็มาอยู่ในสภาพนี้ครับ
ใช่ใช่มันปัดเข้ามาไง
แล้วตอนรู้สึกไงบ้างที่ตอนเห็นเหตุการณ์ตอนนั้น
ตกใจเนี่ย
ครับ
เพราะว่าพี่ถ้าพี่ตามเข้ามาพี่ไม่ออกขวา
รถมาเร็วไหมคันนี้
พอควรนะหลุดไฟแดงมาไง
เอาไฟแดงมาใช่ไหมครับ
ใช่มาพร้อมๆกันแหละ
ครับพี่
พอตามเข้ามาพอ
เห็นคาตาเลยเหรอครับ
เห็นคาตาล้อเขาหลุดไง
ครับ
พอเห็นล้อไฟมันแวบๆที่ล้อหลังขวา
ล้อหลังขวานะครับครับ
พอเห็นไฟเขาแวบๆล้อมันหลุดมาพี่ก็
แล้วล้อไปไหนแล้วครับพี่
นั่นน่ะเขากองอยู่นั่นน่ะ
อ๋อครับ ครับ
พี่ก็โอยใจแบบรีบออกขวาเลยเพราะว่า
พี่ก็หักหลบทันใช่ไหมครับ
หักหลบทันพอมองมาแต่ไกลเห็นแล้วไง
ครับ ครับ
พอเข้ามาก็ไม่รู้ว่าแต่คิดยังไงเขาเอาไม่อยู่แน่นอน
ครับ ก็เลยพุ่งชนรถเก๋งที่จอดอยู่ริมถนนแล้วก็มาอยู่ในสภาพนี้เนาะ
ไม่งั้นเขา ใช่รถก็จอดอยู่หน้าเซเว่นใช่เพราะว่าพี่มองไม่เห็นแล้ว
ครับ เบื้องต้นมีใครเป็นไรไหมครับ
พอว่า เห็นน้องก็บอกว่าเขาเข้าไปซื้อของในเซเว่นใช่ใช่
ไม่มีใครเป็นไรนะโชคดีเนาะ ครับ
พี่ก็รีบโทรหาคุณป๊อปแล้วพอดี
ครับ